มาทำความรู้จักกับมะเร็งหัวใจของคุณอ๋อมอรรคพันธ์กัน แล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวคุณอ๋อมด้วยนะครับ ที่จริงแล้วมะเร็งหัวใจเป็นมะเร็งที่พบได้น้อยมากๆ คือพบประมาณ หนึ่ง ในล้านคน แล้วก็พบแค่เพียง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับมะเร็งอื่นบนโลกใบนี้ ในกรณีคุณอ๋อมเนี่ยพบมะเร็งขนาด สิบสอง เซนที่กล้ามเนื้อหัวใจ แล้วก็มีการให้เคโมไป ห้าหก ครั้ง และกระจายไปที่ปอด สอง จุดแสดงว่าเข้า stage สี่ระยะสุดท้าย แม้จะผ่าตัดออกแล้วสุดท้ายก็ช่วยไม่ได้ครับ ถ้าเป็นมะเร็งที่หัวใจแล้วแต่ว่าเป็นเซลล์ไหนก็มีทั้งหมด สี่ห้า ชนิด ถ้าเกิดเป็นผนังหลอดเลือดผนังหัวใจอ่ะเขาเรียกว่า angiosarcoma ก็เหมือนหัวใจเป็นหลอดเลือดชนิดหนึ่งอะเนาะ หรือถ้าเกิดเป็นที่กล้ามเนื้อหัวใจก็คือเรียกว่า rhabdomyosarcoma สาเหตุของการเกิดมะเร็งหัวใจยังไม่ทราบ แต่ว่าภาวะบางอย่างอาจจะเพิ่มความเสี่ยงเช่น กรรมพันธุ์ โรคบางอย่าง สารเคมี หรือว่าสารพิษบางอย่าง หรือว่าเคยได้รับการฉายแสงที่หน้าอกอาจจะเพิ่มความเสี่ยงได้ อาการก็จะคล้ายคนที่หัวใจวายนะครับ ได้แก่ เหนื่อย หอบ อาจจะมีไอ แล้วก็เนื่องจากว่าหัวใจเป็นอวัยวะสูบฉีด